สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะในวันนี้จะมาสอนออนไลน์ อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับผม ระบบโซลาร์เซลล์ตอนที่ ยี่สิบ นะครับนะตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้ออุปกรณ์แปลงกำลังกำลังงานไฟฟ้านะครับผมนะเมื่อสักครู่ได้ทำการสอน ฟื้นฟูแบตลิเธียมไปนะครับผมเป็น อี พี พิเศษนะเพิ่งจบไปนะผมก็ปิดการไลฟ์สดไปนะตอนนี้กลับมาในหัวข้อหลักของเราปกติเหมือนเดิมนะ หัวข้ออ่าอุปกรณ์แปลงกำลังงานไฟฟ้านะครับผมเมื่อครั้งที่แล้วผมพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่แปลงกำลังงานไฟฟ้า ดี ซี เป็น ดี ซี เราเรียกว่า converter ถูกไหมครับนะเราจะแปรผันเรื่องของแรงดันขึ้นไปนะแรงดันที่ขาเข้าขาออกเนี่ยเราสามารถยกแรงดันขึ้นให้สูงขึ้นหรือปรับให้ต่ำลงได้ก็ใช้อุปกรณ์ประเภท ดี ซี to ดี ซี converter นะครับผมนะแต่ในเรื่องของกระแสผมไม่ได้พูดถึงเพราะอะไรกระแสเนี่ยมันจะผกผันกับแรงดันที่คุณจะยกขึ้นไปหรือว่าปรับต่ำลงมานะจากสูตรสมการตัวนี้นะย้อนให้นิดนึงก็คือ P เท่ากับ V คูณ I P เท่ากับกำลังงานที่ได้นะขาออกเท่ากับแรงดันคูณกับกระแสถูกไหมครับถ้าเรายกแรงดันขึ้นไปสูงเป็นร้อยโวลต์นะครับผมกำลังงานเก้าร้อยวัตต์นะกระแสก็จะได้แค่เก้าแอมป์ตามสูตรสมการนะครับผมในขณะเดียวกันถ้าเรายกลงต่ำลงมา เหลือห้าสิบโวลต์นะกระแสก็จะต่ำลงมากระแสก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับตามสูตรกำลังงานนะโดยกำลังงานขาออกที่ได้จะไม่มีค่ามากกว่าขาเข้าเสมอนะครับผมจะมีการสูญเสียในการแปลงนะอันนี้ก็คือสรุปโดยคร่าวๆของอุปกรณ์ประเภท ดี ซี to ดี ซี Invert อ่า Converter อ่าอุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ ดี ซี to เอ ซี Inverter นะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่ถูกพูดถึงนะแล้วก็ถูกใช้งานมากที่สุดในระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมไฮไลท์สำคัญของการแปลงจาก ดี ซี ที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรงจากแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยแบตเตอรี่ชนิดต่างๆเนี่ยที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยให้เป็นให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะไฮไลท์ของอุปกรณ์ตัวนี้จะมีความซับซ้อนขึ้นไปมากกว่าอุปกรณ์ประเภท ดี ซี to ดี ซี นะครับผมเพราะว่าตัวแปรหรือว่าสิ่งที่อยู่ในระบบหรือว่าการคำนวณเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะการคำนวณเนี่ยผมจะพูดถึงแบบคร่าวๆนะเอาแค่พอไปใช้งานได้ก่อนนะถ้าเกิดเราไปเจาะลึกเลยเนี่ยเดี๋ยวท่านที่ไม่ได้จบสายไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาโดยตรงเนี่ยจะงงนะเดี๋ยวจะงงตามเดี๋ยวจะ เกิดความเบื่อหน่ายซะก่อนนะอะไรว่าเรามาเรียนแทนที่เราจะเข้าใจเรางงหนักกว่าเดิมอีกเนี้ยมันไม่อยากให้เกิดแบบนั้นนะอยากจะให้ เข้าใจแบบโจ่งแจ้งเอาแบบชัดๆนะถ้าเกิดอยากศึกษาแบบละเอียดเลยจริงๆเนี่ยศึกษาจากตำรานะเราไต่ step ไปทีละขั้นนะก็จะดีนะเราพูดถึงอุปกรณ์ประเภทอินเวอร์เตอร์เนี่ยเรามาดูของจริงก่อนว่ามันเป็นยังไงนะหลักๆเลยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงนะ ไฟฟ้ากระแสตรงจากแบตเตอรี่ไปเป็นไฟฟ้ากระแสสลับไฟบ้านทำให้สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นพัดลมไฟฟ้าบ้านเนี่ยใช้ได้นะหลอดไฟ ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์นะคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่างๆนะที่เราใช้งานนะอินเวอร์เตอร์ก็จะมีแบบถ้าเห็นตัวนี้ก็คือเป็นแบบประกอบที่ผมเคยให้ดูหลายๆคลิปนะประกอบเป็นหม้อแปลงทอรอยนะเดี๋ยวเปิดไฟหน่อย โชว์หน่อยนะจะได้เห็นข้างในนะ ลืมลืมว่ามีไฟอ่าเนี่ย นะสีสันพลาดไม่ได้เลยงานประกอบนี่คือเราใส่ไอเดียใส่ ใส่ความคิดของเราใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าไปได้แบบไม่มีข้อจำกัดนะก็จะดีนะงานของ ที่เรียกว่าเป็น เครื่องสำเร็จก็มีนะก็คือเราซื้อได้นะอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็คือ จะมีแบบที่เป็น switching กับแบบหม้อแปลงนะแบบ switching กับแบบหม้อแปลงแบบที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นไฟสวยๆเนี่ยเป็นแบบหม้อแปลงนะแบบ switching กับหม้อแปลงเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับผมแบบ switching ก็จะมีราคาที่ถูกนะ ใช้งานง่ายนะน้ำหนักเบานะ โอเคนะผมแต่ถ้าแบบหม้อแปลงเนี่ยใหญ่หนักอึดถึกทนนะหม้อแปลงเขาจะแบ่งออกเป็นแบบ อี ไอ ที่เป็นแกนเหล็กนะแบบทอรอยที่เป็นวงแหวนนะแบบ โดนัทใครๆก็เรียกกันนะประมาณนี้แบบอื่นๆก็จะเป็นหม้อแปลงซีคอหม้อแปลง แบบอื่นๆนะ นะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณทรัพย์ไพศาลสวัสดีพี่หนุ่มนะสวัสดีคุณหมูฉึกฉึกนะผมสวัสดีคุณก๋วยเจ๋งนะสวัสดีคุณวุฒิสราวุธนะครับผม อ่าสวัสดีท่านอื่นๆด้วยนะครับคุณธวัชชัยคุณ นาดีนถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมนะที่เข้ามาเม้นแล้วก็โบกมือทักทายกันนะผม เรามาดูแบบ switching ก่อนนะ switching ที่เห็นทั่วๆไปก็จะเป็นตัวนี้นะผมหยิบขึ้นมาวางให้เห็นเลย จริงๆแล้วมันมีหลายรุ่นนะแล้วก็มีหลายยี่ห้อเลยแต่ยี่ห้อที่ผมมีอยู่ติดมือตอนนี้ก็คือตัวนี้แหละที่เป็นยอดนิยมเลยก็คือแบบ switching นะ ดี เอ เอยนะรุ่นอ่า หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะที่ผมใช้อยู่นะ แต่ตัวนี้ผมถอดออกจากตัว power box มาแล้วเพราะเพราะผมอยากเปลี่ยนรุ่นนะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะรู้สึกไฟจะไม่ออกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไฟจะไม่ออกนะเปิดติดแต่ไฟไม่ออกนะเดี๋ยวจะเช็คดู นะคงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าผมเปิดแช่ไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันคงจะมีอะไรผิดพลาดแหละนะ ของเขาก็ใช้ได้ใช้มาเป็นเกือบปีแล้วล่ะตัวเนี้ย ใช้ใช้โอเคอยู่ใช้ไม่เกิน สองถึงสามร้อย วัตต์นะเปิดแค่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแค่นั้นแล้วก็เปิดไฟนะ power box ถามว่า switching เนี่ยมันมี ข้อจำกัดหรือว่ามีจุดเด่นจุดด้อยยังไง switching เนี่ยเขาเหมาะกับงานที่ต้องการไฟแบบนิ่งๆเสถียรเสถียรอย่างเช่นไฟที่ ใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีโหลดประเภทมอเตอร์เนี่ยจะใช้ switching เนี่ยดีนะ อ่ะก็คือหลอดไฟ นะ หลอดไฟแสงสว่างเอ่ยทีวีอะไรพวกนี้นะ โหลดที่กินไฟนิ่งๆอ่ะที่ไม่ใช่มอเตอร์เนี่ย switching เขาโอเคนะแต่ switching บางรุ่นก็สามารถรับโหลดกระชากที่ หนักๆได้นะก็จะเป็น switching ที่มีราคาค่อนข้างสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะอันนี้เราพูดถึงโดยรวมนะ นะโดยทั่วไปนะแต่ถ้าเป็นแบบหม้อแปลงล่ะหม้อแปลงตัวนี้ผมสั่งเป็นชุด kit ประกอบมานะก็จะเป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะของ ยู พี เอส นะสั่งมาแล้วก็สั่งบอร์ดมาสั่ง inductor มาสั่ง capacitor มาเนี่ยจริงๆมันมาเป็นชุดแหละเนี่ยตัวเนี้ยมันมาคู่กันแล้วก็ inductor ก็สั่งเจ้าหนึ่งแล้วก็หม้อแปลงสั่งเจ้าหนึ่งจริงๆแล้วการประกอบอินเวอร์เตอร์เนี่ย ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่ผมอยากจะสอนนะก็จะเอาชุดนี้แหละไปเป็น guideline นะเป็น แนวทางในการทำให้ท่านได้ลองไปศึกษากันนะว่าวิธีการประกอบแล้วก็การตั้งค่าต่างๆบนบอร์ดเนี่ยเขาตั้งกันยังไงนะอันนี้พูดถึง แบบ manual นะก็คือเราจะต้องมีการปรับตัวปรับเนี่ย เขาเรียกว่า potentiometer นะถ้าชื่อชื่อที่ถูกต้องเขาเรียกแบบนี้หลายท่านก็เรียกว่า volume นะง่ายๆนะ volume ก็คือปรับ นะ เหมือนเราปรับเร่งเสียงลดเสียงของเครื่องเสียงอะไรเขาเรียก volume นะก็เรียกได้เหมือนกันนะแต่ชื่อจริงๆของเขาก็คือ potentiometer นะตัวนี้นะก็จะต้องสอนนะตัวนี้ผมก็จะต้องสอนการประกอบเหมือนกันนะถ้าใครอยากดูอยากเห็นนะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะอยากเห็นการประกอบอินเวอร์เตอร์นะ guideline การทำ นะเอาหลักการคร่าวๆว่าเราทำเสร็จเนี่ยเราจะต้องทำยังไงมีวิธีการทำไงที่จะไม่ทำให้วงจรเนี่ยเสียหายในกรณีที่เรา ทำแล้วมีข้อผิดพลาดนะอาจจะต่อผิดด้วยประการใดก็ตามหรือว่าอาจจะมีการต่อสายสลับกันอะไรพวกนี้ คือถ้าเกิดพวกนี้มันผิดพลาดเนี่ยมันเกิดคือคือคือเกิดความเสียหายเลยนะต่อผิดช็อตเลยเงี้ย ก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้นนะ มือใหม่มือเก่ามือเก่าอะไรพวกนี้ ก็ต้องมีข้อระวังตรงนี้เพราะว่าเราทำงานพลาดกันได้เพราะผมก็เคยพลาดนะเคยพลาดเหมือนกันนะ โอเคครับผมเนี่ย อันนี้ก็จะสอนอีกนะแต่ว่าหลักการของ เครื่องประเภท switching เนี่ยกับหม้อแปลงเนี่ยก็จะแตกต่างกันบ้างในบางส่วนนะนะ ก็จะแตกต่างกันการทำงานจริงก็จะพูดถึงในคราวหน้าก็แต่วันนี้เรามาดู ข้อมูลคร่าวๆก่อนว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะแบบ switching กับแบบหม้อแปลงหม้อแปลงก็จะมี อี ไอ กับทอรอยอย่างที่บอกไปนะ แล้วก็จะแบ่งชนิดการทำงานนะชนิดการทำงานของอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ pure sine wave นะคือคลื่นบริสุทธิ์เหมือนคลื่นไฟบ้านนะ pure ก็คือคลื่นบริสุทธิ์นะ pure sine wave นะ pure sine wave นะ sine wave ก็คือรูปคลื่นแบบนี้นะคือคลื่นบริสุทธิ์เหมือนไฟบ้านทุกประการนะแล้วก็ square wave หรือว่า modified sine wave ก็จะเป็นรูปคลื่นแบบข้างบนนะแบบหยักๆนะถามว่าสองสองแบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะอันนี้พูดถึงไฟฟ้ากระแสตรงที่ได้จากแบตเตอรี่ก่อนก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงถูกไหมครับ นะแกนตัวเนี้ย แกนกราฟก็จะแบ่งออกเป็นแกนตั้งกับแกนนอนถูกไหมครับถ้าท่านเคยเห็นกราฟการทำงานของ สัญญาณไฟนะถ้าเคยดูก็คือ แกนตั้งเนี่ยก็จะแทนด้วยแรงดันแกนนอนก็จะแทนด้วยเวลาหรือ T นะแรงดันหรือ V นะถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยแรงดันมันจะคงที่ตลอดไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน นะแกนเวลาก็จะยาวไปเรื่อยๆนะตอนนี้เราเขียนแค่นี้นะ แรงดันก็จะนิ่งไปเรื่อยๆแรงดันเนี่ยก็จะมีค่าค่าหนึ่งก็เป็นแรงดันบวกที่เราจับนะอย่างเช่นเราจับจากโวลต์ของอ่าแบตเตอรี่ลิเธียมนะก็จะเป็น สามจุดสาม โวลต์ สามจุดสอง โวลต์น่ะนิ่งยาวไปเรื่อยๆตราบใดที่เวลาก็ยังมีอยู่มันก็จะยาวไปเรื่อยๆนั่นก็คือคือแทน ในรูปลักษณ์ของไฟฟ้ากระแสตรงที่เราคุ้นเคยกันนะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราเอาตัวอุปกรณ์ประเภทจับสัญญาณนะเพื่อดูรูปรูปลักษณ์ของสัญญาณไฟฟ้าเราก็จะเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นไฟบ้านที่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะ ก็จะเห็นเป็นรูปคลื่นลักษณะนี้ก็คือเป็นรูปคลื่นแบบขึ้นลง สลับกันนะถึงเรียกว่าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับบวกลบบวกลบเนี่ยสลับกันไปเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังสลับบวกลบบวกลบกันอยู่วันยังค่ำนะนี่ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับ แกนตั้งแทนด้วย V หรือแรงดันเหมือนเดิมแกนนอนแทนด้วย T หรือเวลาเหมือนเดิมเวลาจะผ่านไปยาวนานแค่ไหนไฟฟ้าก็ยังคงกระแสสลับอยู่บวกลบไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของไฟฟ้ากระแสสลับรูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับที่เราสามารถ ตรวจจับได้จากอุปกรณ์เครื่องวัดไฟฟ้านะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือรูปลักษณ์ของคลื่นนะ แรงดันไฟฟ้าที่เราสามารถวัดออกมาเป็นรูปสัญญาณที่เราเห็นแต่ถ้าเป็น square wave เป็น square wave หรือว่า modified sine wave ที่เป็นชื่อที่เราเรียกกันน่ะแต่ว่าก็เรียกว่า square wave มันก็คือชื่อเดียวกันนะรูปลักษณ์ของไฟฟ้าที่ได้จากอินเวอร์เตอร์ประเภท square wave เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนขั้นบันไดเป็น square ก็คือเป็นแบบลักษณะเป็นคลื่นสี่เหลี่ยมหยักๆแต่ว่าทำเพื่อเลียนแบบไฟบ้านก็คือมีช่วงบวกและช่วงลบเหมือนกันแต่ว่าความราบเรียบเนี่ยมันไม่ได้สู้กับ sine wave แท้ๆก็คือ pure sine wave จริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีคลื่นที่ราบเรียบ เนี่ยราบเรียบเนี่ยแต่ว่าของ square wave หรือว่า pure อ่า modified sine wave เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นหยักๆหยักๆเนี่ย เป็นลักษณะรูปคลื่นหยักๆหยักๆหยักๆเนี่ยตลอดแนวไปเรื่อยๆเหมือนกับไฟฟ้ากระแสสลับนะก็คือเลียนแบบไฟบ้านนะ เลียนแบบการเกิดลักษณะของไฟฟ้ากระแสสลับให้เหมือนกับไฟบ้านแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยมันมีความเหลื่อมหรือว่ามีการหยักของสัญญาณเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้อุปกรณ์ประเภท อ่าอินเวอร์เตอร์ square wave เนี่ยจะใช้ได้กับโหลดบางอย่างนะโหลดบางอย่างที่ไม่ใช่ขดลวดมอเตอร์นะ จะใช้ได้นะแต่ถ้าเป็นขดลวดมอเตอร์หรือว่าเป็นพวกหม้อแปลงที่เป็นขดลวดนะ จะใช้ไม่ได้เพราะว่าความราบเรียบของกระแสไฟเนี่ยมันไม่ดีเท่ากับ pure sine มันจะทำให้ขดลวดเนี่ยร้อน ร้อนเพราะว่าการตอบสนองเนี่ยมันไม่ราบเรียบถูกไหมครับนึกภาพเหมือนภูเขา ถ้าเราเดินขึ้นภูเขา จาก จุดตั้งต้นไปหายอดเนี่ย เราเดินกับพื้นเรียบๆเนี่ย ขึ้นไปถึงยอดเนี่ยกับเดินแบบ เจอหินมั่งเจอ หลุมมั่งเนี่ย อันไหนเหนื่อยกว่ากันเราเดินขึ้นไปยอดเขาสูงเท่ากันแบบนี้เดินสบายกว่าถูกไหมครับ เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเหนื่อยน้อยกว่าแบบนี้อันนี้ก็คืออาจจะเจอกองหินอาจจะเจอหลุมอาจจะเจอกับดักอะไรเงี้ยกว่าจะขึ้นถึงยอดเขาเนี่ยเหนื่อย นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้อุปกรณ์ประเภทอ่า modify sine wave อ่า inverter modify sine wave เนี่ยจะใช้ได้กับโหลดที่ไม่มีขดลวดนะเป็นอย่างดีจะใช้ถ้าใช้กับพวกหลอดไฟพวกอะไรเงี้ยใช้ได้นะแต่โหลดบางอย่างก็ไม่เหมาะที่จะใช้กับ inverter modify sine wave จึง จึงไม่สงจึงไม่สงสัยว่า inverter ประเภท modify sine wave เนี่ยมันมีราคาถูกเพราะว่ามันทำรูปคลื่นออกมาแค่เลียนแบบให้เหมือนกับไฟบ้านเท่านั้นนะไม่ได้ทำให้ราบเรียบเหมือนกับไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแบบ pure sine wave แต่ถ้า pure sine wave เนี่ยใช้ได้หมดเลยทุกอย่างที่เป็นโหลด ไฟฟ้านะกระแสสลับทั่วไปนะขดลวดก็โอเคใช้กับ อุปกรณ์ทุกอย่างได้หมดนะมันจึงมีราคาแพงกว่านะ แต่ถ้า เราจะเลือกใช้เราจะใช้แบบไหนดีถ้าเป็น pure sine wave ที่เป็น switching กับหม้อแปลงทั้งคู่นะก็ต้องมาเลือกกันว่า เรามีโหลดประเภทไหนนะโหลดหนักโหลดเบานะเราต้องแยกก่อนโหลดหนักโหลดเบาโหลดเบาประเภทอะไร แสงสว่าง พัดลมทีวีนะอุปกรณ์ที่กินไฟไม่มากอุปกรณ์ที่ไม่มีการกระชากไฟจะใช้กับแบบ switching ได้นะซึ่งซึ่งจะมีราคาที่ถูก นะ อินเวอร์เตอร์ switching เนี่ยขออภัยลมย้อนขึ้นคอ อินเวอร์เตอร์ switching จะมีราคาที่ถูกนะแล้วก็ ใช้งานได้ดีกับโหลดที่ไม่มีการกระชากไฟนะเราก็ แบ่งโหลดนะที่เป็นโหลดประเภท เบาๆเนี่ยมาใช้กับ switching ส่วนโหลดหนักผมก็จะใช้กับหม้อแปลงนะจึงไม่สงสัยว่าทำไมผมต้องใช้อินเวอร์เตอร์หลายตัวตัวนู้น หก เค ตัวนี้ สาม เค สี่สิบแปด ตัวนู้น หก เค สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้ สาม เค ยี่สิบสี่ โวลต์ทำไมผมถึงใช้หลายตัวเพราะอะไรผมแยกโหลดหนักโหลดเบาโหลดประเภทโหลดเบาผมก็ยังใช้หม้อแปลงเพราะว่าตัวนี้มัน run ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะใช้งาน ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์อย่างเช่น ทีวีนะเครื่องซักผ้า ปั๊มลมบ่อปลาแสงสว่างรอบบ้านตัวนี้ก็จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์จ่ายร่วมกับ หก เค สี่สิบแปด โวลต์ สาม เค ร่วมกับ High Volt เพื่อใช้กับแอร์และ ตัวนู้น สี่สิบแปด โวลต์ หก เค ก็ใช้ปั๊มน้ำปั๊มน้ำหนึ่งแรงถือว่าเหลือๆเลยครับ ตัวนี้ถือว่าสบาย สบายมากนะไม่มีปัญหาอะไรนะเป็นอินเวอร์เตอร์ประกอบตัวนี้เป็น ยู พี เอส มือสองตัวนี้เป็นตู้ High Volt นะเป็นช่วงกลางวันก็จะกินแผง High Volt ด้วยแล้วก็ใช้ off grid ช่วยดัน backup นะอันนี้ก็เป็นระบบที่ผมใช้อยู่นะ ความเหมาะสมของการเลือกใช้ก็คือหนึ่งถ้าเป็นโหลดประเภท เบาๆเราก็ใช้แบบ switching นะแต่ถ้าเป็นโหลดหนักนะโหลดหนักขึ้นไปก็ใช้หม้อแปลงน่าจะเหมาะสมกว่าเพราะว่า มีความทนทานการกระชากไฟที่ดีกว่านะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในหัวข้อต่อไปนะผมในการเลือก กำลังนะเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ทุกตัวมีตัวเลขการบอกอยู่ว่าค่ากำลังไฟที่สามารถจ่ายได้เนี่ยอย่าง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เนี่ยเป็นค่าของอะไรนะกำลังวัตต์จริงๆที่ได้เนี่ยสุทธิจริงๆเนี่ยมันคือค่าใดนะ เราจะมาดูกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้นะหัวข้อของอุปกรณ์แปลงกำลังงานไฟฟ้าประเภทอินเวอร์เตอร์ นะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะเรามาศึกษากันคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องของ การเลือกนะว่าเราจะใช้อินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ ที่กำลังไฟกี่โวลต์นะกับโหลดประเภทใดถ้าเรามีโหลดประเภทนี้เราจะใช้อินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ดีอะไรอย่างนี้นะสำหรับวันนี้เราพูดคร่าวๆก่อนนะวันนี้สอนสอง อี พี เลย อี พี แรกก็คือเรื่องของการฟื้นฟูแบตลิเธียมที่เพิ่งจบไปนะใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สอนปกตินะ เราก็จะพูดถึงในคราวหน้าจะมีเรื่องของการคำนวณตัวเลขพวกนี้ขึ้นมาแล้วว่ากี่โวลต์กี่วัตต์อะไรพวกนี้ นะ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมสอนประกอบอินเวอร์เตอร์นะแบบหม้อแปลงอะเป็นบอร์ดเพียวไซที่สั่งมาจากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม ไปติดตามช่อง YouTube ของผมก็ได้นะผมก็จะพยายามขุดขึ้นมานะผมสร้างไว้ หลายปีแล้วช่อง YouTube แต่ก็ไม่ได้ทำต่อสักทีก็ถือโอกาสช่วงนี้ก็มาทำต่อนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ อ่าตามนี้เลยนะแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เพิ่งส่งมานะ ของคุณ จิรวัฒน์นะครับผมของคุณจิรวัฒน์ที่เป็นผู้ขายแบตลิเธียมนะครับผมนะแบตลิเธียมชุดแรกที่ผมซื้อมาก็คือชุดนี้เลย นะครับผมนะก็ขอบคุณมากไป เล่นเกมร่วมสนุกกับทางอ่าหน้าเพจนะของท่านนะพอดีสอนเสร็จก็ไปเปิดเจอพอดีก็เลยร่วมสนุกได้ของรางวัลมา สองรอบแล้วรอบแรกก็ได้เป็นบัตรมานะบัตรส่วนลดของการซื้อสินค้าของท่านอยู่นะแล้วก็รอบนี้ก็จะเป็นไอเทมอีกไอเทมหนึ่งผม นึกไม่ออกนะว่า เป็นอะไรแต่ว่าเป็นของใช้ในงานโซลาร์เซลล์นี่แหละนะ ขอบคุณจริงๆนะผมนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมขอบคุณการติดตามอย่างเหนียวแน่นนะครับผม พบกันใหม่คราวหน้านะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้พลังงานทดแทน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ